สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีดราม่าเรื่องใหญ่ ไฟกำลังลุกเลยค่ะ ในเมื่อแพรวพราวแสงทอง หรือภัทรนันท์ทนรักษา ได้โพสต์เฟซบุ๊กของตัวเองว่า 1 ปีแล้วนะคะ คอนเทนต์อื่นมีเยอะแยะที่จะทำหรือเรื่องอื่น คนไม่สนใจ จึงต้องวนเวียนอยู่กับนิทานเรื่องเดิม หรืออยากฟังเรื่องอื่นไหม จะเล่าให้ฟังบ้าง เป็นกำลังใจให้นะลูก พิมรดาศรีวาไร ตั้งใจทำงาน หน้าที่ของเราก็พอ ไม่ต้องไปสนใจหมา สู้ๆ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่รอช้า โพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองว่า โตเกียวขายบัตรออนไลน์ได้รอบละหมื่นกว่าใบ ยังออกร้อนออกรน ขนาดนี้ ถ้าอาณาจักรโตเกียวคฤหาสน์เสร็จ พวกสูสิบ่ได้นอนแช่น้ำคาราไมแก้คันพู้นต
ส่วนน้องน้ำตาล ออกมาปกิป้องพี่ชาย โพสต์บนเฟซบุ๊กของตัวเองว่า ฝั่งนี้ไม่มีนิทานนะคะ มีแต่เรื่องจริง ไม่ปรุงแต่งจ้า
แถมยังฝากไปอีกว่า
พี่สาว
นี่ยังไม่ใช่ธาตุแท้ของหนูนะ ถ้าธาตุแท้ของหนูมันจะหนักกว่านี้ค่ะ ความจริงก็คือความจริง รับให้ได้นะคะ
ส่วนแพรวพราวแสงทอง ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า แม่ save ความรู้สึกลูกเสมอ โดยไม่โต้ตอบใดๆระยะเวลา1 ปี ที่แม่งโคตรจะอดทน ใครแม่งจะมานั่งด่าแซะกันได้ขนาดนี้ เฮ้ย กูก็คนค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง อุ้มท้องร้องเพลงหาเงินจนถึงวันคลอด ตะเกงตะเกง ลูกในท้องฟ้อนรำไม่เคยพักผ่อน ยันคลอด และต้องอดทนกับจุดๆๆกับอะไรที่มันพูดไม่ได้เพราะสงสารลูก ยอมหลับตาข้างเดียวกับการกระทำบางอย่างที่พูดไม่ได้ ที่ต้องพูดบ้าง เพราะมันถึงเวลาที่จะต้องหาคำตอบให้ลูกได้แล้ว เพราะลูกโตขึ้นทุกวัน มันควรที่จะจบได้แล้ว ไม่ได้เหนื่อยนะ แต่เบื่อและรำคาญ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองว่า ฮ้อนฮ้อน ออกฮ้อนติ ไปกระโดดแม่น้ำโขงเย็นเย็นเด้อ จั่งบ่ออกฮ้อน
เอาแล้วงานนี้ FC ต่างฝ่ายต่างชน ต่างไม่เข้าใจ ร่วมคอมเมนต์ใต้โพสต์รัวกันเลยค่ะ แต่เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ระหว่างแพรวพราวแสงทอง กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำเพื่อรูปโตเกียวและนาริตะนะคะ ทำเพื่อลูกทั้งสอง ใจเย็นๆกันนะคะ